Mama moo.
อืม
Mama moo.
แล้วมันพูดยังไงมาม่ามูพูดว่ายัง ไง
Mama moo.
ไอ้แม่มาม่ามาม่ามูร้องยังไงมู
Mama moo. Mama moo. Tita. Mama moo.
มาม่าเหรอมาม่ามู
Hey, Mama.
มาม่ามาม่าปูไม่ใช่เหรอ
Nej.
ใช่เหรอ
Nej.
มาม่าม
Ja, ja.
ู
Mama moo. Mama moo.
อืม มาม่ามู
Mama moo. Kita ha, what the what the
นั่นเหรอ
Mama moo. Mama moo.
อ่ะตั้งใจกินลูกเดี๋ยวจะได้ไปโรงเรียน ได้ไปล้างหน้าล้างตา
ได้ Mama.
ปั๊บเอ้ย ปั๊บตั้งใจกินบุญละของปั๊บมันน่ะ กินนมไปแล้วขวดหนึ่ง
Daddy,
ตามด้วยน้ำแอปเปิลครับ
Mama.
ขนม
Adidi, daddy.
ปัง อะไรนะ ปั๊บเอ้ยครูที่โรงเรียนสอนร้องเพลงยังไง
Adidi.
เขาสอนยังไงที่โรงเรียนอ่ะ
Moka.
สมอก้า
What?
เหรอ
What?
วะ ได้เออจะสอนปั๊บ ปั๊บเอ้ย ปั๊บ
What?
ได้เจอบุได้ เอากินให้หมด วันนี้แดดออกวันนี้แดดดีเออ ว่านเห็นงานเหมือน ขี้มูกใช่ไหม ขี้มูกใช่ไหม เช็ดออกเช็ดขี้มูกก่อน ขี้มูกออก เออเช็ดออกให้หมด ไหนกระดาษอยู่ไหนกระดาษเช็ดขี้มูกปั๊บอยู่ไหน เช็ดออกขี้มูกเอ้ยหนอนน้อยออกมาแล้วน่ะน่ะ อ๋อยังเอากลับขึ้นไปอยู่ ให้ความสามารถสืบขึ้นไปอยู่
บัต
เอาเร็วๆ ไปลูกปะ ล้างหน้าแปรงฟันดีกว่าปะ
ไป
อ่ะ bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อน
เจ๊ มาจะได้
อ๋อตัวอะไร
ที่จะให้
bye bye ก่อนเร็วไปโรงเรียนแล้วไปเร็วๆ ฮัลโหล อ๋อเอกรีดก็นิ้วตัวเองอะตัวเองไปทำให้มันเอกรีดเองอะเนี่ยไม่น่าเกลียดเลยสิเนี่ย
บุมลูจ้า
เออพี่ภูไม่ได้อยู่พี่ภูไม่อยู่เขาไม่มีใครทำ อย่าโบยคนอื่นลูก ปะปะ ปะปะปะเร็วๆเอามาเฮโดแล้วนะ
จ้าโบจ้า
เอามาเฮโดแล้วนะ
ฮ
เฮโดก่อน
เฮ จ้า เฮโด
ไอ้พูดดีๆเฮโดครับ
เฮโด
bye bye
เฮโด เฮโด เฮโด
ส่งจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน
เฮโดเฮ
อ่ะปั๊บรักทุกคนทำยังไง
โด
เอารักทุกคนก่อนเร็ว เอาไปละไปละไปละ